หลังจากที่ตัดสินใจไม่เสี่ยงเข้าไปในบ้านร้าง เจ บิ๊ก ป๊อป ตั้งและก็บอส ก็ออกจากพื้นที่นั้นในทันที เวลาเกือบ9 โมงเช้า แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านต้นไม้ข้างทาง บ่งบอกว่าพวกเขาเดินทางมาตลอดทั้งวันและถึงเช้า ป๊อปเป็นคนขับโดยมีตั้งนั่งข้างๆ ส่วนเจ บิ๊ก และก็บอสนั่งอยู่ที่กระบะหลัง ระหว่างเดินทางพวกเขาพยายามทำความรู้จักบอสให้มากขึ้น บอส นายเคยทำงานที่ไหนมาก่อน บิ๊กเอ่ยถามพลางหันไปมองเขา บอสเงียบไปเล็กน้อยก่อนจะตอบ ก็เล่ร่อนทำงานรับจ้างไปเรื่อยๆ ไม่มีที่อยู่เป็นหลัก แล้วนายอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างร้างนั้นได้ยังไง เจถามเสริม บอสยิ้มบางๆ เขาจ้างผมไปถางหญ้า ผมก็ต้องไปทำตามหน้าที่ แต่เชื่อเถอะ พวกนายโชคดีแล้วที่ออกมา หมายความว่าไง บิ๊กถามด้วยความสงสัย บอสถอนหายใจ ก็แค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ที่คนควรเข้าไปอยู่ เขาตอบเสียงเรียบ ทุกคนหันมองหน้ากัน ก่อนที่เจจะเปลี่ยนเรื่อง เอาเถอะ เราหาที่พักที่กินข้าวกันก่อนดีกว่า พวกเขาตัดสินใจแวะร้านอาหารข้างทาง เพื่อให้ทุกคนได้พักกินข้าว ร้านอาหารเป็นเพียงเพิงเล็กๆริมทาง ตกแต่งแบบเรียบง่าย โต๊ะเก้าอี้เก่า แต่ก็ดูสะอาดดี มีเพียงพวกเขาเป็นเพียงลูกค้ากลุ่มเดียวในเวลานี้ ขณะรับประทานอาหารทุกคนก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวตนของบอส เพราะเขายังเป็นคนแปลกหน้าสำหรับทุกๆคน แม้จะดูไม่มีพิษภัย แต่การปรากฏตัวของเขาก็ทำให้ทุกคนอดสงสัยไม่ได้ บอส นายอยู่ที่ไหนมาก่อนก่อนหน้านี้ เจถามขึ้น ขณะที่กำลังเคี้ยวข้าวอยู่ บอสเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบ เราเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรี รับจ้างทำงานตามพวกงานก่อสร้าง กินนอนตามที่พักคนงาน แต่ที่อยู่ที่นี่คนเดียวตอนนี้ เพราะนายจ้างปล่อยทิ้งไว้ให้ทำงาน แล้วพาคนงานคนอื่นไปทำที่อื่นกันหมดน่ะ แล้วครอบครัวนายล่ะ ไม่มีใครเหรอ ตั้งถามต่อ บอสส่ายหน้าเล็กน้อย ไม่มีหรอก เราอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด บิ๊กพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะถามต่อ แล้วงานที่ทำล่าสุดอ่ะ นายไม่คิดว่ามันแปลกเหรอ บอสยิ้มบางๆ ก็แปลกนะ คนงานอยู่ดีๆก็หายไปหมด แต่เราไม่ได้สนใจ เขาอาจจะไปตรงส่วนไหนส่วนหนึ่งก็ได้มั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกัน บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อย ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าบอสเป็นเพียงคนหางานที่ไร้จุดหมาย และดูไม่มีพิษภัย หลังจากอิ่มท้อง พวกเขาเดินทางต่อจนพบโรงแรมแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ริมทางหลวง ไม่มีโรงแรมอื่นหรือสถานที่อะไรที่อยู่ใกล้เคียงตรงนี้แล้ว มีเพียงโรงแรมนี้โดดๆ ป้ายไฟที่กระพริบแผ่วเบาเป็นสัญญาณเดียวให้รู้ว่ายังเปิดให้บริการ ที่ล็อบบี้โรงแรมเงียบสนิทแสงไฟสลัวทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุก พนักงานต้อนรับเป็นเพียงหญิงวัยกลางคนใบหน้าของเธอดูซีดเซียวรอยยิ้มของเธอแข็งทื่ออย่างประหลาดห้องสุดท้ายชั้น3ค่ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ทุกคนมองหน้ากันก่อนที่เจจะรับกุญแจห้องมา เมื่อพวกเขาขึ้นบันไดไปถึงห้องพัก บรรยากาศชั้น3กับยิ่งวังเวงทางเดินไร้เสียงผู้คนพรมบนพื้นซีดเก่าผนังมีรอยเปื้อนดำเป็นจุดๆที่ไม่อาจบอกได้ว่าเป็นจุดของอะไรพวกเขาเปิดประตูห้องไปทุกอย่างก็ดูปกติดีเตียง5เตียงในห้องที่ใหญ่พอสมควรผ้าม่านหนาทึบและหน้าต่างที่ปิดสนิททุกคนนอนพักตั้งแต่ช่วงบ่ายเพื่อพักหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งคืนจนถึงเช้า ช่วงเช้ามืดป๊อปสะดุ้งตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวแสงไฟจากถนนลอดผ่านผ้าม่านเข้ามานิดหน่อยเขารู้สึกถึงความเย็นประหลาดที่ไหลผ่านร่างกายสายตาของเขาหันไปที่ระเบียงโดยไม่รู้ตัว หญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ ร่างของเธอดูเลือนลางผิวขาวซีดผมยาวสยายแต่ด้วยความนุ่งน้อยห่มน้อยทำให้ป๊อปต้องมองเธอด้วยความหลงไหล ใบหน้าสวยงามแต่แฝงด้วยเสน่ห์ที่ลึกลับ ดวงตาของเธอชวนให้หลงไหลราวกับต้องมนต์สะกด ป๊อปจ้องมองเธออย่างหลงไหลขณะที่เธอค่อยๆยื่นมือมาหาเขาเสียงกระซิบแผ่วเบาก้องในหู มาหาฉันสิ ป๊อปก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆเท้าเข้าใกล้ระเบียงทีละนิดทีละนิดจนกระทั่ง ป๊อปหยุดเดี๋ยวนี้ เสียงของบิ๊กดังขึ้นพร้อมแรงที่กระชากดึงตัวป๊อปกลับเข้ามาในห้องเต็มแรง ป๊อปกระเด็นกลับมาในห้องหัวใจเต้นแรง แต่หญิงสาวเมื่อสักครู่นี้ก็ได้หายไป เกือบไปแล้วฉันเห็นแกยืนบนระเบียงทำท่าจะปีนออกไป บิ๊กพูดเสียงเข้มหน้าซีดอย่างตกใจ ทุกคนตื่นเช้ามาด้วยความตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นและรีบเก็บของเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมทันที เมื่อถึงล็อบบี้ก็มีความเงียบและความมืดเพราะยังเช้ามืดอยู่แต่พวกเขาก็ไม่สนใจอะไรแล้วรีบขึ้นรถและเดินทางจากไปโดยไว